สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ปรับ Looks ปลุกความสำเร็จค่ะ
สวัสดีค่ะมินดี้ค่ะ
แหมมินดี้น่ารักเชียวนะคะอ่ะมือตกมือตกได้แล้วค่ะ
ไม่มันเห็นก้านเข้ามาในจอนี้
อ๋อมีก้านด้วยเหรออ่ะโอเคอ่ะเห็นละอ่ะ thank you อ่ะขอบคุณนะคะ
อ่า อ่ะค่ะอาจารย์
วันนี้เดี๋ยวให้ความรู้ครั้งที่แล้วนี่พูดถึงในเรื่องของการดูแลเส้นผมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้มันคนก็จะมีปัญหาเนี่ยเราก็จะมีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเลย เห็นลูกผมไหมอันเนี้ยไปไม่เป็นอ่ะ อันเนี้ยเห็นปะ
ค่ะ
เก็บ
มินดี้ก็เป็นเนี่ยดูดิ
เนี่ยมันจะมีลูกผมอย่างเงี้ยแล้วเป็นลูกผมเนี่ยพอเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วมันไม่สวยนะ
ใช
ทีนี้
่
ทำให้เราต้องตัดผมม้ารู้ไหมมีอยู่ช่วงที่เราตัดผมม้านะ
ค่ะ
ทีนี้พอตัดผมม้าปั๊บ
เวลามันเริ่มยาว
เราก็หน้าเราก็จะสั้นไงที่พอเราแก่แล้วเราก็ผมม้าไม่ไหวแล้วไง
สั้นอ๋อ ค่ะ
ผมมันแบบนี้ก็เลยก็ต้องหาแบบว่าไอ้พวกว่าการเก็บแต่มันก็เก็บยาก
ใช
พอเอาลง่มาปั๊บนี่ดูเสียหมดเลยนะ
ค่ะ
อ่ะมีเคล็ดลับไหมคะ
อันนี้มินดี้ก็มีเคล็ดลับ
ค่ะ
นะคะก็คือการเก็บรวบลูกผม
ค่ะ
แบบไม่ให้เรียบแป้เกินไป
เอออันนี้ดีนะ
เพราะบางทีอ่ะแบบเราไม่ได้ต้องการความแบบ
อืม
แป้อะเราต้องการให้มันยังเหลือความฟูอยู่บ้างสิ่งที่ใช้ก็คืออุปกรณ์คือมีมูสนะคะ
ค่ะ
มีแว็กซ์
คืออุปกรณ์นี้ต้องมีติดกระเป๋าไว้เลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีหวีซี่แบบประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
อ่าเริ่มขั้นที่หนึ่งก็คือเอาแว็กซ์ออกมาเขย่าก่อน
ค่ะ
เขย่าอันนี้ค่ะแล้วก็
คือจะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะค่ะ
ได้หมดเลยค่ะ ประมาณนี้
ค่ะ
นะคะประมาณ
หนึ่งหนึ่งเหรียญสิบเหรียญสิบนะคะค่ะ
หนึ่ง ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ให้เขาหนืดๆก่อนโดยการแบบ เสยๆขึ้นไปก่อน
อืม
อันนี้เราก็เอาหวีนะคะ
หอมจังเลยยี่ห้อนี้
เรียง เรียงเส้นผมขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
นี่นะ พี่จูบอกวันนี้เราสวยกันทั้งคู่
ก็คือสรุปว่า ใช้ มูสนะคะเก็บ
มูส โปะขึ้นไปก่อนแล้วคราวเนี้ย
โปะแล้วก็ต้องหวีด้วยนะหวีด้วย
หวีแต่ว่ามันยังมีลายเล็กๆอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ ให้มันมีน้ำหนักนิดนึงเพราะว่าเส้นเล็กๆอ่ะ เขาอ่ะ ไม่ได้เป็นถึงตรงนี้แล้วก็ไม่ได้มีเพื่อนไปประกบดังนั้นเขาจะต้องมีความหนืดเราก็แตะแว็กซ์ขึ้นมา
อืม ไม่ต้องเยอะนะคะ
แค่นี้ค่ะ นี่นะคะ
คือแว็กซ์นี่มันจะมีคุณสมบัติที่มัน
มันหนักใช่
หนักกว่ามูสถูกไหมคะอันนี้ก็สำหรับคนที่มีลูกผมกระจายมากๆนะคะ
ดังนั้นเราก็จะเอาแบบ ปิดขึ้นไปอย่างนี้ นี่ค่ะ
อืม คืออันนี้ควรมีเลยนะติดกระเป๋า <laughs> เวลาผมตกอย่างรวดเร็วนะคะ
นี่ค่ะ
เออดี
อันนี้เก็บแบบ
เออก็สวยงาม
ง่ายๆอ่ะ
ดีดีอุ้ยของมินดี้หมดละ ยังช่วงต่ออีกรอบนะ
คราวนี้พอเราปิดไปแล้วเราหวีเก็บขึ้นมาอีกนิดนึง
อ๋อคือมันต้องเคล็ดลับคือไม่ต้องหวีด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อปกตินี่อาจารย์ใช้โปะไปอย่างเดียวแล้วก็ พาดพาด <laughs> แบนนะ
อ่ะ คราวนี้เวลาเรามี มาสคาร่าเจลที่ไว้ปัดขนตาอย่างเดียวแล้วเราไม่อยากให้มันดำไม่ได้ต่อปุ๊บ
อ่า
นอกจากใช้กับขนตาได้แล้วอะค่ะยังสามารถใช้กับลูกผมได้เช่นเดียวกัน
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อันนี้ไม่รู้
ก็เราก็เอาออกมานะคะแล้วเราก็ อาจารย์ดูนะคะ
ค่ะมันก็จะ
เราอะเรียงเส้นรายละเอียดเล็ก
ดูเก็บรายละเอียดโอ้มันจะสวยนี่มันต้องละเอียดเนาะ
ๆใช่ค่ะอาจารย์
เนาะ จะสวยนี่ต้องละเอียด
ประมาณนี้ อันนี้คือการเก็บลูกผม ส่วน หลังจากเราเก็บเสร็จเราก็ติดกิ๊บด้านหลังเล็กเล็กน้อยซ้ายขวา ค่ะก็จะอยู่
อืม ค่ะนี่คือง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นต้องมีไว้นะอุปกรณ์จำเป็นที่ต้องมี
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ
โอเค
ขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ